ข่าวนี้แฟนข่าวหลายคนตามลุ้นเอาใจช่วยขอให้มีปาฏิหาริย์เหตุการณ์ที่น้องน้ำขิงพลัดตกน้ำก็คือที่เหตุการณ์เรือล่มในแม่น้ำป่าสักแต่ว่าสุดท้ายไร้ปาฏิหาริย์เพราะว่าพบร่างอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ จากเหตุเรือลากจูงเกิดอุบัติเหตุล่มกลางแม่น้ำป่าสักใกล้กับท่าเทียบเรือตำบลปากจั่นอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายศิราวุฒิอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนขับเรือหนีออกจากเรือได้ส่วนน้องน้ำขิงอายุ ยี่สิบสี่ ปีภรรยากำลังตั้งครรภ์ได้ เจ็ด เดือนออกมาไม่ทันสูญหายไปเจ้าหน้าที่และนักประดาน้ำระดมค้นหาทั้งวันทั้งคืนแต่ก็ไม่พบร่างกระทั่ง สิบห้า นาฬิกาเจ้าหน้าที่กู้ภัยอยุธยาพบร่างน้องน้ำขิงลอยอยู่กลางแม่น้ำป่าสักห่างจากจุดเรือล่มราว สองร้อย เมตรเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นครหลวงเข้าตรวจสอบร่วมชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นไม่พบบาดแผลตามร่างกายขณะที่นายสมศักดิ์อินทรประดิษฐ์เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่พบศพเล่าว่าขณะที่เรือสินค้าลำหนึ่งแล่นออกจากริมฝั่งไม่นานสังเกตเห็นร่างลอยคว่ำอยู่กลางน้ำจึงขับเรือวนเข้าไปตรวจสอบก่อนจะพบว่าเป็นร่างของน้องน้ำขิงค่ะ
เรือที่ลากออกไปนะครับ เป็นดำๆยังไม่แน่ใจว่าเป็นถุงขยะหรือเป็นศพ แต่พอเดินมาดูใกล้ๆถึงแน่ใจว่าเป็นศพเลยให้เรียกเรือมาช่วยลากเข้ามาครับ น่าจะติดเรืออยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
อ๋อหมายถึงว่าอยู่ใต้เรือ
ครับผมใช่ใช่ครับ เพราะว่ามันห่างจากที่เรือจอดขึ้นไปประมาณสักห้าสิบเมตรที่เรือล่มเมื่อคืนครับ ครับผม เป็นอ๋อยืนรอดูตอนเรือออกครับ ยืนดูอยู่ เพราะว่าแน่ใจว่ายังไงก็ไม่ลอยไปถึงนู่นแน่นอน เพราะว่าน้ำร่องน้ำเมื่อคืนที่เจ้าหน้าที่เขาดำมันไม่แรงครับ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าโศกสามีและครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่มาติดตามการค้นหาตลอดข้ามวันข้ามคืนต่างร่ำไห้โฮเมื่อพบร่างตำรวจสภ.นครหลวงระบุว่าเบื้องต้นได้สอบพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องรอดำเนินการตามกฎหมายส่วนร่างของผู้เสียชีวิตส่งไปยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์จังหวัดปทุมธานีเพื่อชันสูตรอย่างละเอียดสำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลครอบครัวจะนำร่างของน้องน้ำขิงไปตั้งสวดพระอภิธรรมที่วัดเรือแข่งอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ